กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมคุณผู้ชมก็สำหรับวันนี้นะคุณอาจจะแบบ แปลกหน้าแปลกตา <laughs> แต่ว่าคุณหน้าคุณตาดีในช่องของเซลล์ต่ายก็วันนี้นะครับผมมีมาส่งรถคันหนึ่งนะคุณผู้ชมที่จะพามารีวิวให้ดูในวันนี้ก็คือเจ้าคันนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกว่าคันนี้เป็นเกรด เอส ดี เอ นะฮะสี่ประตู นะครับเกรด เอส ดี เอ แต่ว่าคันนี้มีการเปลี่ยนแม็กจัดทรงนะครับใส่กุญจงกุญแจรีโมทและที่สำคัญมีล็อกฝาท้ายด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เซลล์ต้นพามาดูนะคุณผู้ชมว่าคันนี้นะครับน่าใช้ขนาดไหนนะครับแล้วก็สเต็ปการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางเป็นยังไงก็ก่อนอื่นเลยถ้าท่านใดอยากทักมาพูดมาคุยมาถามโปรโมชั่นมาจองรถนะครับพิมพ์ว่าเซลล์ต้นอีซูซุโคราชใน Facebook แล้วดูรูปโปรไฟล์ต้องเป็นเสื้อสีเทานะนะครับถ้าเสื้อสีส้มไม่ใช่นะฮะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเซลล์ต้นพาไปดูเจ้าคันนี้กันเลย ต้องบอกว่าคันนี้นะกุญแจก็จะเยอะๆหน่อยนะครับจริงๆแล้วนะครับเจ้าคันนี้เขาจะมีกุญแจมาให้แค่สองดอกคือชุดนี้แต่ว่าคันนี้ลูกค้าแบบขอทำเป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับพร้อมกัดดอกเรียบร้อยนี่ ก็จะได้มาเป็นเป็นตัวชุดรีโมทนะสองดอกนะฮะคุณผู้ชม เวลาล็อกหรือปลดล็อกนะครับก็จะมีเสียง นะครับผมก็จะมีเสียงนะนนเซลต่ายมาแล้ว <laughs> นะฮะก็นี่ครับด้านหน้านะครับกระจังหน้าด้านบนเป็นสีดำด้านล่างเป็นสีเทานะแล้วก็ไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector หรือหลอดฮาโลเจน ส่วนไฟเลี้ยวนะครับอยู่ด้านล่างแล้วก็มีช่องสำหรับรองรับไฟตัดหมอกนะครับคุณผู้ชม นี่ผมให้ดูทรงด้านข้างเจ้าคันนี้ก่อนนะครับ เป็นไง ก็คันนี้นะเป็นโหลดสเต็ปใช้งานหน้าหนึ่งหลังสองนะครับแต่ว่าถ้าเราสมมุติว่าเราโหลดหน้าหนึ่งหลังสองเนี่ยน่าจะดูกดๆกว่าข้างหลังนะมันจะไม่เสมอกันเลยเพราะว่าถ้าสเต็ปที่เสมอกันจะต้องเป็นหน้าหนึ่งหลังสามนะครับแต่แบบนี้คือแบบว่าเน้นใช้งานด้วยนะครับไม่อยากให้กระด้างมากนะครับก็จะโหลดแค่หน้าหนึ่งหลังสองส่วนตัวล้อแม็กของคันนี้นะครับเป็นงาน เอ็น ห้า อาร์ เอส อาร์ นะฮะคุณผู้ชมนี่เป็นแม็ก เอ็น ห้า อาร์ เอส อาร์ แปดจุดห้า นิ้วงาน เอ็ม เค นะครับงานงาน เอ็ม เค นี่ครับวันนี้เรามาบุกหลังพี่ต่าย
ซื้อพวงมาลัยยัง
เดี๋ยวให้กิ๊กซื้อมานี่คุณหอบอะไรมาเนี่ย
ผมก็ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนคุณผมก็ซื้อมากินตอนเช้าตอนเที่ยง
อันนี้นี่คุณกินคนเดียวเหรอขนาดเนี้ย
ไม่อันนี้ผมก็กินเช้านี่ผมก็กินเที่ยง
นี่ครับเรามาเจอโนหนึ่งของโลก
ผมไม่ได้ร่ำรวยเหมือนเซลล์พี่ไม้
เฮ้ย นี่ตรุษจีนคุณใส่เสื้อแดงเหรอ
ไอ้ก็เสื้อแดงไงเขาให้ใส่เสื้อแดง
เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายคลิปแป๊บนะ
เออได้
คุณถ่ายไหม
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงคุณซื้อกุญแจไปเลย
ได้ นะครับก็โหลดหน้าหนึ่งหลังสองนะครับ เบอร์ยางสองห้าห้าสิบคันนี้เป็นยางของ Lenso ไอรุ่นเจ้าตัวฟินิกซ์นะฮะคุณผู้ชมนี่ลายใหม่ของเขา นะครับ แล้วก็ใส่น็อตเดิมคือเน้นใช้งานนะครับแต่ใส่แม็กเพื่อมันให้มันสวยกว่าล้อกระทะนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยมีจานรองมือเปิดสีดำนะติดกันสาดเรียบร้อย ส่วนล้อด้านหลังนะครับก็เป็นสเปคเดียวกับด้านหน้า แปดจุดห้า นะฮะคุณผู้ชม นี่ แปดจุดห้า เหมือนกันหน้าหลังยางเบอร์เดียวกันเลยส่วนการโหลดของด้านหลังนะครับก็ใส่เจ้าตัวกล่องโหลดเข้าไป นะครับใส่กล่องโหลดเข้าไปคือพูดง่ายว่าถ้าวันหนึ่งอยากทำกับเดิมๆนะครับเราก็ถอดกล่องออกข้างหน้าก็หมุนสตัดขึ้นเอาก็ได้นะครับ นี่อันนี้เมื่อกี้ผมไม่ได้กดล็อกมันมี auto lock ด้วยนะเวลาที่เราล็อกแล้วเกิดแบบว่าเราไม่เปิดประตูมันจะล็อกให้คืนนะครับส่วนคันนี้จริงๆแล้วคันนี้ต้องบอกว่าไฟท้ายเป็นไฟท้ายธรรมดานะครับแต่ว่าลูกค้าคิดว่าอนาคตลูกค้าน่าจะมีไปเปลี่ยนเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ลูกค้าก็เลยสั่งทำนี่ครับตัวล็อกฝาท้าย นะครับแบบบางคนเรียกแบบฟรี นะครับนะบางคนเรียกแบบฟรีนี่บางคนเรียกแบบออนนะครับเพราะว่าเจ้าตัวล็อกฝาท้ายเนี่ยมันมีสองแบบมีแบบที่งัดตรงนี้ไม่ได้เวลาล็อกกับแบบที่งัดได้นะเพราะหลายคนลูกค้าหลายท่านบอกว่าอยากได้แบบนี้เพราะว่าบางทีแบบว่าเกิดเป็นแบบแข็งใช่ไหมที่มันง้างขึ้นไม่ได้กลัวแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวคนไม่รู้มาเปิดแบบง้างจนหักอะไรอย่างนี้ก็เลยลูกค้าท่านนี้ก็เลยใช้เป็นเจ้าตัวแบบนี้นะครับกล้องมองถอยหลังจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับส่วนรูตรงนี้นะครับไม่ใช่รูไขล็อกรถนะนะครับไม่ใช่รูไขล็อกรถนะครับคุณผู้ชมมันเป็นเบ้าว่างๆอยู่ก็คิดว่าในอนาคตอาจจะทำมาเป็นแบบเจ้าตัวไขกุญแจ นะครับผมเจ้าตัวไขกุญแจนะ นี่ ให้ดูภายใน นะครับให้ดูภายใน เสียบกุญแจก่อน อันนี้เรากัดดอกมาแล้วนะใช้ได้ปกติเลย แต่ว่ามันอาจจะเข้าแบบต้องเดี๋ยวนะ มันเข้าไม่ยากนะคุณผู้ชมแต่ว่าต้องจับนิดนึงอ่านี่เข้าแล้วเพราะว่ามันเพิ่งกัดดอกมาใหม่มันอาจจะแบบไม่ได้ไหลลื่นเท่าเท่าของเดิมแบบขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวใช้ไปสักพักมันก็คล่องนะฮะ นี่ก็มีสัญญาณตัวกันขโมยบอก นี่ครับแล้วอย่างที่บอกนะรุ่นนี้มีกล้องมาแล้วนะครับ หน้าจอเจ็ดนิ้วพร้อมกล้องถอย นะครับวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมีมานะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้าขึ้นลงสี่บานล็อกปลดล็อกประตูเซ็นทรัลล็อกซึ่งเมื่อสักครู่นี้คือเวลาที่เราไปทำนะครับมันมันไม่ยากเลยไอตัวกุญแจรีโมทเพราะว่ารถของเราอ่ะเป็นเซ็นทรัลล็อกมาแล้วบางคนบอกเซ็นทรัลล็อกคืออะไรก็คือเวลาที่เรากดล็อกประตูแล้วประตูล็อกหมดทุกบานเวลาปลดล็อกประตูประตูปลดล็อกทุกบานอันนั้นคือเซ็นทรัลล็อกนะครับ นี่สำหรับภายในของเขานะครับคุณผู้ชม เป็นมืดนิดนึงก็คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแอร์เป็นปุ่มหมุนทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เจ้าด้านหลัง นะครับ อันนี้ผมฝากแจ้งนิดนึงเผื่อใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับเวลาที่ท่านไปซื้อรถเนี่ยต้องบอกว่า บางคนเนี่ยเปิดประตูรถจากด้านในออกมาไม่ได้นะครับ เปิดประตูรถจากด้านในออกมาไม่ได้ ไม่ต้องตกใจว่าประตูรถเรามีปัญหาหรือเปล่า ให้เปิดประตูจากด้านนอกออกมาแล้วดันตัวนี้ขึ้นข้างบนเนี่ยมันจะมีภาษาอังกฤษคำว่า child lock หรือเปล่าอ่าอย่างนี้ไหมนะครับ ถ้าเราดันลงมาตามลูกศรเขาเนี่ยเขาจะทำการล็อกไม่สามารถที่จะเปิดด้านในออกมาได้ ก็คือเป็นระบบที่แบบว่า กันเด็กเปิดประตูเล่นในเวลาที่เขานั่งหลังนะครับ แต่ถ้าดันขึ้นมันก็จะปลดล็อก นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ก็แต่ว่าต้องดูเปิดนิดหนึ่ง นี่นะครับ ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชม ก็ถ้าท่านใดอยากได้สเต็ปแบบนี้นะครับ เน้นใช้งานต้องบอกว่า ผมว่าดีนะ ใช่ แต่เอออีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ทางร้านนะได้ส่งรูปตอนที่จัดส่งมาให้เราดูนะครับ คือถ้าท่านไม่อยากให้หน้ามันกดนะ แล้วไม่อยากโหลดเยอะ เอาแค่หลังลงอย่างเดียวนะสองนิ้วหน้าหลังจะเท่ากันนะครับ หน้าหลังจะเท่ากันเลย นะครับ ระยะห่างระหว่างซุ้มล้อกับล้อเนี่ยจะเท่ากันเลย แต่ถ้าแบบนี้เอาหน้าลงน่าจะดูกดๆนิดนึง นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับเจ้าคันนี้นะ ราคารถ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ บวกค่าสี เจ็ดพัน ก็จะเป็น เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ส่วนล้อมงล้อแม็กนะครับ เลือกลายได้ สามารถทำได้หลายแบบนะครับ จะเอาส่วนลดมาใส่หรือบวกราคาเข้าไปนะครับ จะแต่งมากกว่านี้เราก็ทำให้ได้นะครับ ใส่ฝากระโปรงกระโปรงคาร์บอนทำได้หมดนะครับ คุณผู้ชม ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ดาวเริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สามหมื่น กว่าบาทก็ออกรถได้แล้วนะฮะ ยินดีให้คำปรึกษามากๆเลยครับคุณผู้ชมก็ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ